เราจะมาพูดถึงไลฟ์ของพ่อบิ๊กเมื่อวานเนาะอาจจะเป็นความฟังและหูนะคะความเข้าใจของเราที่เข้าใจผิดความรักนะคะบอกตรงๆว่ายายจ๋าพ่อรักพ่อบิ๊กจากใจและครอบครัวของเขาแม้กระทั่งแม่แผวเนาะชีวิตเราไม่คิดหรอกว่าเขาจะมาแตกแยกกัน ความหวังก็อยากให้เขาไปกอดกันคืนกันเนาะลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจตรงกลางนะคะถ้าเป็นไปได้เมื่อวานเราฟังแล้วฟังอีกยายจ๋าก็มายอมรับผิดตรงนี้ในคำพูดปลายวิดีโอเมื่อวานที่ได้ยินคำของน้องนาริตะบอกว่าอยากให้พ่อกลับไปหาแม่แต่สรุปฟังแล้วหลายๆคนบอกเด็กพูดไม่ชัดออกมาเป็นคำว่าพ่อกลับไปรับกับแม่นะคะโอเควันนี้ยายจ๋าก็ขอมาบอกกับทุกๆคนเนาะกับ FC นะคะยอมรับขอโทษจากใจจากวิดีโอเมื่อวานเนาะจะลบก็ไม่ทันแล้วล่ะแชร์ไปเลยสารพัดแล้วเนาะก็เป็นสิ่งที่เรามาพูดจากใจถ้าเขาคืนดีกันได้นะคะไม่เรียกว่าโหนกระแสเนาะขอเรียกว่าความรู้สึกจากใจพ่อแม่เลิกลากันเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็ขอในเมื่อ การที่ชีวิตมันมาถึงจนถึงทุกวันนี้แล้ว คืนกันไม่ได้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแต่ในส่วนการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการพูดกันจาระหว่างพ่อแม่ถ้าเราช่วยกันรักษานะคะดูแลเลี้ยงดูไปทั้งสองฝ่ายเนาะไม่มากระทบกระทั่งกันเพราะเด็กก็คือซื่อสัตย์ใส นะคะเหมือนกระดาษขาวเนาะเราเป็น FC เราก็ไม่คิดที่จะไปถล่มตรงนั้นความรู้สึกตรงนี้มี FC เข้ามาพูดมาเตือนยายจ๋าก็ขอบคุณนะคะในคำพูดว่าเนาะปิดท้ายของเมื่อวานนะคะการเข้าใจผิดเสียงพูดไม่ชัดทำให้ทุกคนเสียใจร้องไห้ไปด้วยนะคะความสงสารเด็กแล้วก็สงสารพ่อบิ๊กด้วยนะคะก็ฝาก ขอโทษตรงนี้ถ้ายายจ๋าฟังผิดคำว่า รับกับแม่กับพ่อไปรับกับแม่กับคำว่าลูกไม่ได้พูดคำอีกคำหนึ่งที่ยายจ๋าพูดไปอีกวิดีโอนึงเนาะคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ที่รักกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะยายจ๋าก็มาขอโทษจากใจรักทุกคน เนาะดูแลความเจริญรุ่งเรืองของเขาไปความสุขเขาสร้างได้ในแบบที่เขาเป็นลูกมาอยู่กับพ่อบิ๊กก็มีความสุขอยู่กับแม่ก็มีความสุขระหว่างกลางเด็กเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาอยากกอดพ่อแม่เข้าหากันอันนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นความหวังของพวกเรา FC เช่นกันนะคะแต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจระหว่างเขาเนาะพ่อแม่ลูกเนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ